เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Ice Neon นะวันนี้เรากลับมาใน Creature of Sonaria ตอนนี้มี New Mission มาใหม่นะส่งท้าย ฮาโลวีนครั้งสุดท้ายนะฮะ ส่งท้ายในช่วงของอีเวนต์ฮาโลวีนนี่เขาก็มี Creature มาใหม่นะฮะ มาเราเข้ามาหน้า <coughs> ขออภัยอะ เราเข้ามาในหน้า Event Mission แล้วก็เลื่อนลงมาสุดท้าย Nightmare Conqueror ไป เราเข้าไปดูกันเลยนะ quest แรกให้เรา Defy Pumpkin Boss นะฮะ ก็ Defy Pumpkin Boss Boss ก็ อยู่ตรงฟักทองอยู่กลาง map เรามาดู quest อันที่2เลยดีกว่า quest อันที่2เนี่ยเขาให้เราเล่นเขาวงกต3รอบ ไปจะพาไปดูกันเลยดีกว่า มาตอนนี้เขาวงกตก็อยู่ประมาณแบบพื้นที่ทะเลทรายตรงนี้ เราก็จะเข้าไปทำ mission โดยที่ผมแนะนำที่ว่าเราจะทำ quest ของ เขาวงกตเนี่ย ให้เราเอาตัว tier 1วิ่งไวๆไป เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการหาเขาวงกตหาทางออกนะ มันก็ค่อนข้างยากนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมหาทางออกเจออะไรแล้วกัน มาโอเคเราก็เล่นใน quest ครั้งที่2ในการเล่นเขาวงกตนะ จำนวนในการเล่นเขาวงกตนี้ก็คือ3รอบนะครับเราต้องเล่นวนอีก2รอบถ้าเราเข้ารอบแรกหาเจอ บอกไว้ก่อนเลยนะว่าเขาวงกตเนี่ยบางครั้งมันก็สุ่มนะผมรู้สึกว่าผมเข้าไปแบบมันไม่เหมือนกันทางมันอาจจะซ้ำกันนะทางมันซ้ำกันอยู่แล้วแหละแต่จุดทางออกนะผมว่ามันสุ่ม โอเค แล้วก็ quest อันต่อไปเขาให้เรา complete เล่นอีเวนต์อะไรก็ได้ อันนี้ผมทำไปแล้วที่จริงมันให้เล่นแค่10อีเวนต์พอ โอเค อีเวนต์นี้ก็ถ้าเราเล่น เขาวงกตไป1ครั้งมันก็จะเหลือ9ครั้งมาเราก็ไปเล่นอีเวนต์อื่นๆไปมาดูกันว่าเราจะเล่นอีเวนต์อะไร มาอีเวนต์เหล่านี้เราก็เก็บเขี้ยวหมาป่าง่ายๆนะฮะ ปึ๊บ1อัน 2อัน โอเคมา quest ที่3เนี่ยมันก็ทำอีเวนต์ปกติเลยนะทำ10รอบโอเคผมแนะนำให้เราเล่นอีเวนต์ เรียงไปนี่เลยนะ เก็บของปรุงยาแล้วมาเก็บเขี้ยวหมาป่าแล้วก็ไปเล่นอีเวนต์แบบนี้ก็ได้ทำอยู่แค่3อย่างนี้พอแล้วมันก็จะ cooldown เสร็จพอดีเราทำนี้เสร็จปุ๊บเราวิ่งกลับมาตรงนี้ปุ๊บแล้วเราก็ไปปรุงยาพอปรุงยาเสร็จปุ๊บกลับมาทำตรงนี้ cooldown เสร็จแล้วก็วิ่งกลับมาตรงนี้พอเสร็จแล้ว โอเคเรามาดู quest ต่อไปกันเลยดีกว่า quest ต่อไปให้เราเก็บค่า Death Point นะ จริงๆอันนี้มันเป็น300แต่ผมทำเสร็จไปแล้วเลยได้เป็น200ใน quest ต่อไปในอีก10ชั่วโมงโอเค Death Point คืออะไรให้เรากดไปที่ตัว K บนคีย์บอร์ดนะแล้วก็ไปเล่น Survival Status คุณเห็นว่า Death Point ของผมมาโอเค Death Point ของผมมีอยู่6นะ เราจะทำยังไงให้เรามีค่า Death Point เพิ่มใช่ไหม ก็คือเราทำภารกิจของ map ต่างๆ mission อะไรพวกนี้นี่ตาม สถานที่อะไรพวกนี้อย่างเช่นแบบว่าผมอยากไปที่ desert ผมไปที่ desert ผมมาที่ desert แล้ว quest มันจะมีอยู่6 quest อะไรพวกนี้เราก็ทำไป1 quest เราทำเสร็จ1 quest เราจะได้แต้มมา4เห็ดใช่ปะก็เท่ากับ4 point โอเค ผมคุกโคนไปโอเคเสร็จ1 mission ตอนนี้ผมจาก10จาก6เมื่อกี้มาเด้งมา14แล้วโอเคแสดงว่า ค่า quest นี่ก็ให้เยอะอยู่นะ โอเค แล้วก็ทำ quest ของแต่ละ mission ตรงพื้นที่ต่างๆไป แล้วเราก็จะได้แต้ม Death Point มันเป็นการ ปั๊ม ค่า point ของค่าความตายนะแล้วก็เราก็ไปตาย เพื่อให้แต้มตรงนี้มันครบแล้วเราก็จะเสร็จ quest นี้ โอเค โอเค มาดู quest ต่อไป quest นี้ เขา ให้เราเล่นเป็นตัว creature ระดับ tier 5 นะ คือตัวใหญ่สุด โอเค แล้วเราก็เล่น creature tier 5 โอเค เรากดมาที่ creature กดสร้าง แล้วก็ tier 5 อะไรพวกนี้ ให้เราเล่นตัวผมแนะนำนะ ให้เราเล่นตัว creature ที่มันโตไวที่สุดในตัวของคุณที่มีอะไรพวกนี้ อย่างเช่นผมมีตัวนี้มันใช้เวลาในการโต 55 วินาที ผมก็กดสร้างไป แล้วก็เราก็เล่นเอาชีวิตรอดให้ ช่วงอายุของมันคือ 65 หรือ 66 ให้เรามันโตถึง วัยผู้ใหญ่ มันก็จะเสร็จ quest อันที่ 5 ของ อีเวนต์ โอเคนะ ป่ะ งั้นก็ quest สุดท้ายเลยแล้วกัน quest สุดท้ายเนี่ย เขาให้เรา เล่น ตัวอะไรก็ได้นะ แล้วก็เป็น creature ให้มันเป็น Glimmer Glimmer คืออะไร มาเดี๋ยวผมออกไปให้ดู Glimmer มันคือลักษณะการกลายพันธุ์ของตัวละคร creature ของคุณ เนี่ย ถ้ามันอายุถึง Glimmer มันจะแสดงต่อเมื่อคุณมีอายุถึงวัยผู้ใหญ่ หรือแบบอายุช่วง100มันจะสุ่มอยู่สองครั้งก็คือในช่วงของ อายุวัยที่ 65 คือเริ่มเป็นผู้ใหญ่กลับมันจะมาสุ่มอีกทีมีโอกาสนะในช่วง 100 ผมแนะนำนะ ให้คุณไปที่ Inventory แล้วก็ถ้าคุณมีแต้มคำว่า Glimmer อะไรพวกนี้ โอเค อันนี้ผมไม่มีนะ โอเค ผมสามารถดูอะไรได้ไหม เนี่ยมันมี เนี่ยอย่างเงี้ย แบบ Glimmer มันมีอัตราการ สุ่มเป็น Glimmer 40% ก็คือมันมีโอกาสพลาดนะ ถ้าคุณมี Glimmer ที่มันแบบว่า เนี่ย เป็นอันเนี้ยก็คือ strong Glimmer Glimmer ระดับแบบ ใช้เลยก็คือแบบมี Glimmer เป็น Glimmer แน่นอนอ่ะ คุณก็ใช้ไปเลย มันก็จะเสร็จ quest นี้ แล้วก็เสร็จ quest 6 quest รวมอีเวนต์ ของเจ้า Nightmare Conqueror เราจะได้ ตัวละครฟรีจาก quest นี้มาเล่น มาแล้วนี่ก็คือ creature ที่เราจะได้จาก quest อีเวนต์อันสุดท้ายของฮอลโลวีนส่งท้ายฮาโลวีนนะ ก็นี่มันชื่อว่า Phantejer นะ ประวัติคร่าวๆของเจ้า creature ตัวนี้ก็คือ เป็นราชาของเหล่า เขาเรียกอะไรอะ creature ที่เป็นพวกซอมบี้อะไรพวกนี้นะ เป็นราชาของพวก undead ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วย หน้าตาของเจ้าตัวนี้ก็จะประกอบแบบ ธีมอียิปต์เลยอะเป็นพวกมัมมี่แบบฟาโรห์อะไรพวกนี้ แล้วก็ตามจุดของพวกเนี้ย คุณจะสังเกตเห็นไหมบอกว่ามันมีผ้าพันอะไรพวกนี้คือธีมมัมมี่เลย แล้วก็ ร่างกายของเขาเนี่ยก็จะปกคลุมไปด้วยแบบเหมือนเป็นแบบเคลือบแบบตัวใสๆเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะ ที่หมอเขาแบบแบบไอสแกนร่างกายเราอะไรพวกเนี้ย เอ็กซเรย์เอ็กซเรย์ มันจะเป็นเงาเงาเคลือบเงาเงาแล้วก็ข้างในจะประกอบกับกระดูกนะ แล้วก็ด้านซ้ายแบบอะไรพวกนี้ปีกจะแทนที่ด้วยมือขนาดใหญ่ในการใช้ในการโจมตี โจมตีก็บ้าแล้ว ตีมันก็แบบใช้ได้เลยนะแต่ว่ารู้สึกว่า มันแบบ งงๆไงไม่รู้นะนี่ท่าเดินมันก็ใช้มือเดินนะส่วนท่าวิ่งลอยต้องใช้มือ อีกข้างนี่มันเป็นแบบข้างๆปีกของเขาเหมือนเป็นปีกอะ <laughs> ใช้ในการ เดิน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ไหนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์ให้ผมด้วย Subscribe ไม่ทำให้ผมได้ตังค์เพิ่มแต่เห็นแล้วมันชื่นใจ